สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคุณครูป๊อปอายนะคะ วันนี้คุณครูป๊อปอายจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกับคุณครูป๊อปอายแล้ว นั่งตัวตรงค่ะ ปรบมือ 5 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม เด็กๆ รู้หรือไม่คะว่า ใครคือผู้คิดค้นและพัฒนาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เฉลยนะคะ ผู้ที่คิดค้นและพัฒนาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะเด็กๆ โดยหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันคือ ความพอดีและความมีเหตุผลค่ะ ยกตัวอย่างความพอดีเช่น เวลาเรารับประทานอาหารไม่ว่าจะที่โรงเรียนที่บ้านหรือข้างนอกนะคะ เด็กๆ เด็กๆ ตักแต่พอทาน ตักแต่พอดี จะได้ไม่กินเหลือ และเป็นการแบ่งปันผู้ที่มาตักที่หลังเด็กๆ ด้วยนะคะ ตัวอย่างต่อมาเวลาเด็กๆ ไปเซเว่นอีเลฟเว่นใช่ไหมคะ เด็กๆ สำรวจเงินในกระเป๋าของตัวเองว่ามีกี่เหรียญ 1 2 3 และ 4 เหรียญ เด็กๆ ดูสินค้าที่เด็กๆ สามารถจะซื้อได้ ไม่เกินความจำเป็น และไม่เกินความพอดีของเด็กๆ นะคะ และที่สำคัญถ้าเป็นไปได้ เด็กๆ สามารถมีเงินเหลือเพื่อไปอดออมได้ด้วยนะคะ ต่อมาเป็นความมีเหตุผลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆ มีเงินอยู่จำนวนเงิน 30 บาท เด็กๆ ต้องออกไปซื้อของในตอนเช้า เด็กๆ รู้สึกหิวมาก แต่พอไปถึงสถานที่นั้นปุ๊บร้านค้าใช่ไหม เด็กๆ เจอของเล่นกับอาหารเช้า เด็กๆ จะเลือกซื้ออะไรก่อน เก่งมาก เราต้องเลือกซื้ออาหารเช้าก่อนใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหตุผลตอนแรกที่เราออกมาคือ เราหิวถูกไหมคะ เราก็เลยต้องเป็นไงลูก มีเหตุผลในการเลือกก็คือเลือกอาหารเช้า เพราะเราออกมาเพราะเราหิวใช่ไหมคะ ส่วนของเล่นค่อยมาซื้อก็ได้ ต่อมานะลูกเป็นตัวอย่างบ้านตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เด็กๆจะเห็นดูสีเขียวก่อน 30% เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยแบ่งพื้นที่ไว้เพื่อทำนา เห็นไหมเราก็จะมีพื้นที่ส่วนบนซ้ายมือใช่ไหมคะ เพื่อไว้ทำนา ส่วนต่อมาขวามือข้างบน เขาบอกให้แบ่ง 30% เพื่อเป็นแหล่งเก็บน้ำ เวลาที่ฝนตกนะคะ ตกลงมาเราจะได้มีแหล่งเก็บน้ำเพื่อเอาไว้ใช้อุปโภคบริโภคได้นะคะ เด็กๆ ต่อมาตรงสีเหลืองเห็นไหม เขาบอกว่าให้เด็กๆแบ่ง 30% เช่นกันเอาไว้ปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ นะคะเราจะเห็นในรูปตัวอย่างเห็นไหมลูก เขาเลี้ยงเป็ดแล้วก็มีการปลูกอะไรเนี่ยสีแดงๆ น่าจะเป็นมะเขือเทศสีเหลืองๆนี่ก็จะเป็นข้าวโพด นอกจากเราจะปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อบริโภคแล้วเนี่ย ถ้ามันพอเหลือใช่ไหมลูก เราก็สามารถนำไปขายเพื่อเป็นรายได้เข้าสู่ครัวเรือนได้นะคะ ต่อมาสีส้มเขาบอกว่าให้แบ่ง 10% เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีอะไรลูกพื้นที่เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมในรูปเนี่ย แต่เราก็เป็นไงคะ ปลูกบ้านหลังเล็กๆก็ได้ ให้แค่พออยู่ก็พอใช่ไหมลูก เราไม่ได้จำเป็นต้องมีบ้านหลังใหญ่ บ้านเนี่ยมีไว้สำหรับอะไร หลับนอนพักผ่อนอาศัยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นไงคะลูก มีแค่หลังเล็กๆก็พอเนาะลูกเนาะ เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การมีบ้านหลังใหญ่ หรือมีรถคันโตใช่ไหมลูก แต่คือการอยู่กับครอบครัวเราอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา แค่นี้ก็ทำให้เรามีความสุขได้แล้วใช่ไหมคะ และนี่ก็คือบ้านตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง อ่ะเราเรียนมาถึงตรงนี้แล้วเด็กๆคิดว่าเด็กๆจะสามารถพอเพียงได้อย่างไรบ้างคะ คุณครูป๊อปอายจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือ ปรอะประหอยออะดอหยัดประหยัดค่ะ และอะไรคะอโอดออด ออมออม การประหยัดอดออมนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆเลย อย่างเช่น เวลาเด็กๆได้เงินจากผู้ปกครองหนูใช่ไหมคะ เพื่อไปซื้อข้าวซื้อขนมหรืออะไรก็ตามแต่ แล้วเด็กๆเนี่ยมีเงินทอนกลับมา เด็กๆสามารถเอาเงินทอนนั้นนะคะ มาหยอดกระปุกออมสินที่หนูมี เพื่อเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น หรือไว้ซื้อของที่จำเป็นกับชีวิตของเด็กๆนั่นเองนะลูกนะ เรียนจบแล้วนะคะ คุณครูป๊อปอายก็มีการบ้านฝากให้เด็กๆได้ทำกันด้วยค่ะ งานแรกก็คือให้เด็กๆทำใบงานที่คุณครูป๊อปอายปริ้นให้เด็กๆนะคะ งานที่ 2 ก็คือให้เด็กๆ ประดิษฐ์กระปุกออมสินจากเศษวัสดุเหลือใช้ เดี๋ยวคุณครูป๊อปอายจะส่งตัวอย่างไปให้ในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะคะ ก่อนจากกันคุณครูป๊อปอายก็มีคำศัพท์น่ารู้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คำแรกนะคะ T R E E T R E E มีใครรู้บ้างว่าแปลว่าอะไรคะ T R E E อ่านว่า tree แปลว่า ต้นไม้ค่ะ เด็กๆลองทวนสิคะ T R E E tree ต้นไม้ค่ะ คำต่อมานะคะ H O U S E house แปลว่าอะไรคะ มีใครรู้บ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ house แปลว่า บ้าน เด็กๆลองทวนสิคะ H O U S E house แปลว่าบ้านค่ะ